กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Monkey Man นะครับ แล้วก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ผู้เล่นมือใหม่หรือว่าผู้เล่นที่ยังไม่รู้นะครับ ส่วนใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ กดข้ามคลิปนี้ไปก็ได้นะครับ ให้เรามาที่ ศึกดวลนะครับ ของรางวัลเนี่ยควรจะแลกอะไรดีนะครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ จนถึงระยะยาวเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ที่เพื่อนๆต้องแลกนะครับ ก็คือให้เราเข้ามาที่หน้าร้านค้านะครับ แล้วก็ นี่เลยครับ สิ่งที่เราต้องแลกนะครับ คือ เจ้าแท่นฐานนะครับ อ่า ฐานสีทองนั่นเองนะครับ คือช่วงเลเวลแรกเนี่ยมันจะได้เป็นฐาน อ่า ฐานสีเทามานะครับ แต่ว่าพอเลเวลสูงเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นฐานสีเทา เอ่อ สีทองนะครับ อ่า ซึ่งฐานเนี้ยแต้มมันค่อนข้างที่จะใช้เยอะนะครับ ใช้ สามพัน นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องแลกนะครับ เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ เพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบ นะครับ ป้องกัน ห้าสิบ แล้วก็เลือดอีก สามร้อย นะครับ อ่า ซึ่งไอ้เจ้าตัวฐานเนี้ยมันดีที่สุดใน ในแลกของรางวัล อ่า ตรงศึกดวลแล้วนะครับ อย่างอื่นเนี่ยเราแลกไปไม่คุ้มนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆอยากอัพพลังลบให้มันเยอะๆนะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะว่าทำไมพลังลบผมน้อยผมใส่ทีมตัวไก่ไว้นะครับ อ่า ที่จริงพลัง พลังลบผมหนึ่งล้านสามนะครับ โอเค ให้เรามาที่ House นะครับ อ่า ให้เราเดินมาที่ House <coughs> แล้วก็ให้เรามาดูที่ figure ครับ อ่า figure เนี่ยมันจะสามารถใส่ฐานตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ พอใส่ไปเนี่ยมันจะหนึ่งชิ้นเนี่ยมันจะเพิ่ม ห้าสิบ นะครับ โจมตีป้องกัน ห้าสิบ แล้วก็เลือด สามร้อย นะครับ แต่ถ้าเราไปใส่ฐานปกติฐานที่มันให้มาเนี่ย โจมตีมันแค่ ยี่สิบ ป้องกัน ยี่สิบ แล้วก็ เอช พี แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่ง ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ อ่า นี่ นี่คือวิธีการเร่งนะครับ ในการที่ดันพลังลบของเรานะครับ แล้วก็ มันจะเพิ่มโบนัสด้วยนะครับ ตรง figure นะครับ เพิ่มโจมตีป้องกันเลือดด้วยนะครับ ส่วนฐานแรกที่ผู้เล่นจะแลกได้เนี่ยจะเป็นสีเทาอย่างนี้นะครับ จะเพิ่มโจมตี สามสิบ ป้องกัน สามสิบ แล้วก็เลือด หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ มันจะไม่ได้เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะเพิ่มเป็นตัวเลขนะครับ อ่า ก็ ผมก็ได้ทำการใส่ไปนะครับ อ่า ใส่ไป นี่ พอฐานเลเวลสองนะครับ ฐานเลเวลสองเนี่ยจะเยอะกว่าฐานเลเวลหนึ่งนะครับ ฐานเลเวลหนึ่งจะโจมตีห้าสิบใช่ไหม พอฐานเลเวลสองเนี่ยจะบวกประมาณเจ็ดสิบนะครับ ป้องกันเจ็ดสิบเลือดสี่ร้อยยี่สิบนะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะมากนะครับ อ่า แล้วพอเพื่อนๆแลกมาเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะไปตามเลเวลของมันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมหาดู อ่ะ จนมันมีจะมีรางวัลที่ได้มาก็คือฐานเลเวลสามนะครับ ซึ่งฐานเลเวลสามเนี่ยมันจะได้ อ่า โบนัส status อยู่ที่โจมตีเก้าสิบ ป้องกันเก้าสิบ แล้วก็เลือดห้าร้อยสี่สิบนะครับ อ่า แล้วทีนี้พอเพื่อนๆแลกไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีฐานเป็นฐานสีเทา สีเทาแบบ แววแวบนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นโจมตีหนึ่งร้อยสิบ ป้องกันหนึ่งร้อยสิบ เลือดหกร้อยหกสิบ ซึ่งพอเรามารวมๆกันแล้วเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะเพิ่มเยอะมากนะครับ ก็แนะนำให้แลกกันไว้นะครับสำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้แลกนะครับ ไม่รู้ว่าจะแลกอะไรดีหรือว่า เล่นไปสักพักแล้วเราเราแลกมาผิดก็สามารถกลับมาแลกตรงนี้ได้นะครับ อ่า ก็ยังกลับตัวกลับใจทันอยู่นะจ๊ะ <laughs> โอเค ส่วนไอ้กล่องสุ่มตาเนี่ยมัน ไม่จำเป็นต้องแลกมันไม่คุ้มนะครับ เนี่ย ห้ากล่องตก หนึ่งพัน นะครับ ซึ่งมันได้เศษแค่ห้าชิ้นเองแล้วมันสุ่มด้วยนะ ส่วนพวกฝึกฝนพวกอะไรพวกนี้เราได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ เราได้จากตรงอ่า ไอ้ตรงประจำวันเนี่ยนะครับ เนี่ย dungeon ฝึกฝนเนี่ย ยิ่งเราเลเวลเยอะเนี่ยมันจะปลดล็อกตามเลเวลเห็นไหม เดี๋ยวเลเวลเจ็ดห้าเนี่ย พรุ่งนี้ผมน่าจะเจ็ดห้าแล้ว มันก็จะได้ได้เพิ่มอีกนะครับ อืม ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ก็ย้ำเลยนะครับ เริ่มเกมมาว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าที่ อัพผิดไปเนี่ยนะครับ แลกผิดไปเนี่ย สามารถย้อนกลับมาแลกฐานตรงนี้ได้นะครับ มันสามารถเพิ่มพลังให้ไวกว่า ผู้เล่นคนอื่นได้นะครับ อ่า คือเอาง่ายว่าจะได้สู้เขาได้นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เป็นคลิปที่ยาวมากนะครับ แต่ก็ ผมมาทำไว้เผื่อทีผู้เล่นใหม่หรือใครที่อยากเข้ามาเล่นแล้วอยากหาข้อมูล search หาดูนะครับ ก็ พยายามจะทำลงไว้นะครับ ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ค่อยจะทำกันนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าถูกใจเนี่ยอย่าลืมกด ติดตามกด sub กันด้วยกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วก็กดถูกใจคลิปกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ